เดี๋ยวแม่เข็ม สมาชิกแม่เข็มโอนเป็นของตัวเองไปแล้วอะ
อ๋อ โอเค
เพราะของแม่เข็มก็เป็นแค่ของที่ชื่อลูกชายเขาแค่นั้นเอง แต่ถามแม่เข็มอีกทีนะ ว่าที่เป็นชื่อลูกชายเขาเนี่ย มันเป็นของสมาชิกด้วยไหม หรือว่าเป็นของเขาเลย
อันนี้มันเป็น มีหนังสือค้ำประกัน
เดี๋ยวลงไปในห้องทบทวน
ฮะ
มีหนังสือค้ำประกัน แลนด์เว้ย
เดี๋ยวพี่ถามไปในห้องทบทวนนะว่าท่านใดยอดท็อป M10 เนี่ย ของท่านใดที่เป็นมีสมาชิกรายย่อยยุมหยิมอะนะ จะได้ไม่ต้องหักภาษี
เอาตัวนี้ก็ได้เจ้านี่เนาะ
ใครจะขอบัตรประชาชนพี่น้ำผึ้ง
บ้านเลขที่ อันนี้มีเป็นไฟล์ไหมเนาะ
อ้าว หนู มันก็อันเดียวกันไม่ใช่เหรอ
ก็จะว่าอยู่เนี่ยก็
อันเดียวกันกับของหนูแหละ
เออ
อันเดียวกันไอ้เนี่ย ที่หนูส่งมาเนี่ย กับที่พี่ปริ้นให้อันเดียวกัน
อ่ะ โอเค เซฟไว้เลย
เซฟแล้วจ้ะ
เซฟตัวนี้นะ โอเคเจ้า ตัวนี้แหละน้อยสุดเนาะ
เออ ลองอ่านดูแล้วก็จะตัดข้อความไหนออกแล้วก็มา
ไม่ต้องมาหยอกแฮง หยอกแฮง
หยอกเหลา หยอกเหลา
หยอกเหลา หยอก หยอกเลือดไหลเลยนะ หยอกเหลาเนี่ย เอาตัวนี้ก็ได้เจ้า มันมีข้อตกลงเนาะ เราตัดตัวนี้ออกไม่ได้ เพราะมันมีข้อตกลง
ใช่
ระหว่างนายจ้าง
สัญญาจ้างงาน
นายจ้างกับลูกจ้าง มันมีสัญญาจ้าง มันมีข้อตกลงในนี้ มันตัดไม่ได้ละตรงเนี้ย 3 นิ้ว
ไม่ขู่
3 นิ้วอะ สามแผ่น ไม่ขู่ เขาใช้นั่นไป เธอก็ไม่มีอะไรจะเล่นแล้วใช่ไหมเธอ หนังสือสัญญาว่าจ้างกับจ้างงานเนาะ ก็เป็นว่าจ้างนะ สามแท่งเนาะ โอ้ย